มาปลูกกล้วยพี่น้อง มื้อนี้บัดฝนตกแรง ฝนตกแรง ท่วมหม้องปลูกกล้วยเบิดแล้วพี่น้องบัดห่านี้ หม้องนี่บัดรถไถไถใหม่ รถบัดล่มเอาขึ้นบ่ได้บัดพี่น้องบ่ได้ฟ้าวถอยออก ก็เลยกำลัง อั่น สิเอารถขึ้นจากหลุมอยู่หรือว่าสิจอดถิ้มเอาไว้ให้มัน อั่น ดินกามซะก่อนจั่งสิมาเอาขึ้น หรือว่ามันสิตกเบิดมื้อเบิดวันก็บ่รู้พี่น้อง ฟ้าครึ้มเบิดมื้อเบิดวันเลย นี่ล่ะหม้องนี้พี่น้องถางดงออก สิเอากกกล้วยมาปลูก พี่น้อง แต่ว่าหม้องนี้ก็หาเห็ดดีดีเดะพี่น้อง อืม ก็อยากดราม่าเว้าสู่พี่น้องฟังเดะ อั่น หม้องนี้เห็ดระโงก บ่ว่าสิเป็นเห็ดระโงกหา เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกแดงพี่น้อง ออกดีดี ออกดีขนาด รวมทั้งเห็ดปวกเลยเนี่ย ทรงนี้เลยล่ะนี่ เห็ดระโงกแดงปะจ้อแปะแจ้ที่เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนั่น ก็อยู่ทางพู้นล่ะ อยู่ทางพู้นนะ เออ อยู่เดิ่นหั้นน่ะ นำเดิ่นเลย หาบ่ได้ยากเลยเดะพี่น้อง อือ มันหม้องมันสิออกน่ะอยู่ใต้กมฮ่มกกจิกกก อั่น บาก เบิ่งกกบากใหญ่ใหญ่เหลือพอไว้นี่ อั่น กกบากนี่ ฮ่มกกบากก็สิออกเห็ดระโงกขาว ถ้าเป็นกกกะยอมกับกก อั่น จิกนี่ก็สิออกเห็ดระโงกแดงพี่น้อง ตามธรรมชาติของเพิ่นน่ะ เออ นี่ล่ะ หม้องนี้ล่ะ อั่น เป็นหยังจั่งว่า อั่น สิมาดราม่า ดราม่านำแหน่ ดราม่านำอิหยัง เพราะว่า อั่น หม้องหาเห็ดนี่ก็มีแต่ผู้อยากมาหาเห็ดพี่น้อง เออ แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยากมาเบิ่งมารักษาช่วยเดะ ก็มีแต่หลอยมาเก็บมาลักเอา ดีบ่ดี อั่น ลางมื้อ อั่น เพิ่นอยากได้เห็ดหลายหมาเห่าหลายหมาข้อยเห่าหลายพี่น้อง แล้วเอายามาเบื่อหมาข้อย มันคือซะบ่เจ้าว่าพี่น้อง เออ ก็อยากได้ของหมู่โพดร้ายเหลือคักปานนั้นซั้นบ่ จนจะไป อั่น เอาชีวิตของผู้อื่น อั่น เข้าแลกเงินบ่จักบาท สี่ร้อยห้าร้อย ไปฆ่าหมาข้อยถิ้มน่ะพี่น้อง สมาช่างคิดได้แท้ เออ ก็เห็นแต่แม่โลดอะดราม่า ข้อยก็อยากดราม่าบ้างเนาะ เป็นหยังจั่งสิมา อั่น เฮ็ดกันคักกันแน่กันแท้ว่า ก็เลยนี่แก้ปัญหาเลย ไถมันออกเบิดหั้นนะ ดงป่าน่ะสิเอาไว้เฮ็ดหยัง มีแต่ผู้อยากได้ มีแต่ผู้อยากเบิ่ง ผู้อยากแยงนั่นเด้พี่น้อง เห็นบ่ เออ นั่นเด้ อ้ายเพิ่นก็เลยมาปลูกกล้วย จะก่อมจะแกม ทางพู้นปลูกแล้ว สี่สิบเหง้า สี่สิบเหง้าพี่น้อง แล้วก็พันธุ์อิหยังก่อนแหน่ เอ้ย ข้อยจำชื่อพันธุ์บ่ได้แต่ว่าเป็นกล้วยน้ำว้านี่ล่ะ อีกพันธุ์หนึ่งก็เป็น อั่น ปากช่อง แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็สิเป็น อั่น พันธุ์อิหยังจำชื่อบ่ได้เขาเจ้าเอามาส่งมื้อวานนี้ บ่ไกลดอก อั่น ต้นพันธุ์เพิ่นก็ได้ก็เอามาส่งจากอยู่อุบลนี่ล่ะ อยู่แถวสว่างวีระวงศ์นี่แหละ เพิ่นเอามาส่ง เออ ซื้อมาห้าสิบหน่อ เพิ่นแถมไปสี่หน่อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ขี่รถเก๋งมาส่งใส่ท้ายรถเก๋งมา เออ เขาเจ้าก็ขนส่งง่ายเนาะ ใส่รถเก๋งมาเขาเจ้าก็เอามาเบิดจึงสี่สิบหน่อห้าสิบหน่อพี่น้อง เออ ตอนนี้ อั่น หลานชายก็กำลังอันนี้อยู่หั้น กำลัง อั่น งมรถอยู่หั้น มันสิขึ้นได้บ่ นี่ล่ะพี่น้องก็เลยว่าพาพี่น้องมาเบิ่ง อั่น หม้องปลูกกล้วย อืม หม้องปลูกกล้วยก็เลยว่า อั่น มาดราม่าให้ฟังว่าเป็นหยังจั่งก็เลย จริงจริงน่ะมันก็ได้ผลประโยชน์หลายอยู่ดอกอยู่นี่นะ บ่ว่าสิ อั่น อั่น หาเห็ดหาหาวหาหน่อไม้ เอ่อ หาหน่อไม้โจดหน่อไม้อิหยังก็ออกหลายออกดี บักยาง บักหวาย พี่น้องเอ้ย หมุนเวียน อั่น หาอยู่หากินบ่ได้อึดบ่ได้อยากกัน ญ้อนหม้องเอาเจาะส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ได้เงินได้ทองได้ขาย อั่น พอได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่ามันยากซะเหลือเกิน ยากนำคนนั่นนะ เออ ข้อยก็ขี้คร้านเว้าแหม ผู้ใดก็ขี้คร้านเว้า แล้วก็เลยปก ปรึกษากันว่ากับอ้ายเลาว่า เออ เดี๋ยวฉันจัดการเองว่าซั้นนะ นวลมันลงโลดป่า บางทีป่าทางตะเวนตกยังบ่ได้เอาออก มืดอึกคืออยู่เดะพี่น้อง แต่กี้ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นครึ้มมีทั้งบัก อั่น บักผีพวน บักคายข้าว บักหวาย บักยาง บัก บักเม็ก บักอิหยังล่ะ โอ๊ย หลายอย่าง ผลไม้ป่าบ่จักอึดจักอยากอยู่แถวนี้นะพี่น้อง รวมถึงสมุนพอกสมุนไพรนั่นน่ะ อยู่นี่หั้นนะ เออ นี่ล่ะข้อยก็เลยมาดราม่าสู่พี่สู่น้องฟัง อือ คนเราอยากได้หลายอยากได้เห็ดผู้อื่น หมาเห่าแต่ดึกแต่ดื่น เอา อั่น ยาเบื่อมาเบื่อหมาข้อยพี่น้อง เออ ก็สมาสร้างเฮ็ดเป็นก็จั่งว่า เออ เดี๋ยวข้อยย่างพาไปย่างไปเบิ่งทางพู้น มันสิดึกเดืองด่างขึ้นบ่ล่ะแหนี่ ตกหลุมหม้องที่เขาเจ้าไถนี่พี่น้อง โอ้ย แก่นแหน่อยู่ตั่วล่ะ แก่นแหน่อยู่ เดี๋ยวจั่งหลบมา อันนี้ทางนี้อ้ายเพิ่นก็ว่าสิปลูกกล้วยเบิดล่ะพี่น้อง ทยอยปลูกไป แต่ว่าเพิ่น อันโตอันผู้ปลูกนั่นบ่ได้มาปลูกเองดอก เพิ่นอยู่อันนครปฐมพู้น อืม เพิ่นก็จ้างลูกจ้างหลานจ้างอ้ายชายนี่ล่ะมาเฮ็ดมาปลูก ขะน้อยก็บ่มีแรงสิเฮ็ดล่ะพี่น้อง จักแม่นโรคเป็นภัยอิหยังล่ะบ่จักอึดจักอยาก นี่เด้เด้ ปลูกมื้อนี้พี่น้อง อันนี้สี่สิบต้น อืม ปลูกแนวนี้เด้ ปลูกแบบง่ายๆธรรมชาติธรรมชาติเลย ฟังเลยพอดีฝนตกมาใส่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ฝนตกมาใส่ก็สิได้ปลูกง่ายๆเลยได้บ่ได้ขุดหลอกขุดหลุมเลิกเลยได้พี่น้อง บ่มีสูตรบ่มีแสดอิหยังเลย <laughs> ปลูก ปลูกกล้วยป่าธรรมชาติอีหลี จะมาใส่ขี้ฝุ่นเอาทีหลังไป เออ ปลูกมันไปโลดว่าซั่นอะ จั่งมาแต่งแปลงเอา ก็เลยจะมาหาอันต้นไม้มาปลูกแซมระหว่างต้นกล้วย เป็นอิหยังดีแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกแคบ่อันนั้นอันนี้ที่แบบว่าพืชกินได้ปี ยานว่าครึ่งปีปีหนึ่งสองปีนี่เนาะ ซ้ำบักกล้วยใหญ่ นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ล่ะ มาดราม่าสู่ฟังว่าเป็นหยังจึงเป็นเหตุผลว่าจั่งได้ถางดงถางป่าถิ่มออกจั่งซี้ ถ้ายังแก้ปัญหาบ่ได้ อันซุมหมุดๆคืออยู่ทางหลังพุ่นน่ะนะ ขะน้อยก็ว่าสิเอาออกเบิดนั่นล่ะพี่น้อง อืม ให้มันใหญ่ขึ้นมาใหม่ อืม รัฐบาลก็จักเป็นผีบ้าผีบออิหยังดอกพี่น้องเอ้ย บอกปานนั้นน่ะบอกว่าอนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ป่าผีบ้าผีบออิหยัง อันผู้มีป่าผัดบ่ให้เสียภาษีแพงไร่ละห้าร้อยเพิ่นว่าว่า อืม แต่จะปลูกหาสแต็กอิหยังแม่นบ่พี่น้อง เออ เออ แล้วอันผู้อัน อันมีป่าละถางป่าถิ่ม จั่งบ่ได้เสียภาษีแพง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นว่า อืม ปานนั้นละส่งเสริมการปลูกป่าเพิ่นว่า โอ้ย จะมันเฮ็ดบ่คือคักพี่น้อง ข้อยเว้าถูกบ่หรือว่าข้อยเว้าผิด คันข้อยเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่ามันบ่ถูกหูถูกใจข้อยเอาโปโลพะงานแหม อืม อืม ว่าสิไปก็บ่ไปจักเทื่อไปละพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม